สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านไฟเขียวเยาวราชนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับร้านที่ขายดีนะครับแล้วก็อร่อยนะครับ นี่เป็นกุ้งนะครับ อืม ทางร้านนี้มีวันหยุดไหมครับพี่
หยุดทุกวันจันทร์ครับผม
หยุดทุกวันจันทร์นะครับร้านขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เอ่อประมาณห้าโมงเย็นนะครับถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ ครับ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนไม่งั้นก็ตีหนึ่งนะครับแต่ละวันนะครับ
แล้วแต่ลูกค้ามาดึกก็เปิดดึก
ครับโอ้โห สุดยอดครับ ร้อนจริงครับ
ว่างนั่งได้เลยนะครับ
ใกล้ไม่ได้เลยนะฮะ
แยกโต๊ะออกเลยที่โต๊ะอะ
ควันขโมงชงเชงเลยครับ ร้านนี้เก่าแก่นะครับที่นี่นะครับ นี่เป็นไข่เจียวนะครับนี่ พริกเลยครับ กุ้งนี่ขายไงครับ
โลละแปดร้อยครับ
โลละแปดร้อยนะฮะ นี่ อาหารที่ร้านนี้ราคาเริ่มต้นที่จานเท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาทนะฮะ แปดสิบบาทจนถึง
ถึงพันห้าก็มีครับ
พันห้าก็มีนะ
กุ้งมังกรนะครับ
อ๋อเป็นกุ้งมังกรนะครับจานละพันห้านะ
กิโลละพันห้ากุ้งมังกร
อ๋อ กิโลละพันห้านะครับ
ถ้าเป็นพวกซีฟู้ดก็จะเป็นโลครับแต่ถ้าเป็นพวกไก่เป็นหมูก็เป็นจานครับ
อ๋อครับผม ไข่เจียวนะฮะ ฟูๆแล้วครับไข่เจียว ทางร้านนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
สามสิบกว่าแล้วครับผม
สามสิบกว่าปีแล้วนะฮะ ไม่ธรรมดาครับ ต้องอบไปก่อนนะฮะ ไฟแลบมาแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นกระเฉดไฟแดงนะครับ เข้าเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับเมนูนี้นะครับ นี่ครับ สุดยอดครับผม ใช้ไฟแรงนะครับผัดแป๊บเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมนูไฟลุกมาอีกแล้วนะครับอันนี้เมนูนี้ เป็นเมนูผักบุ้งไฟแดงนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้เหมือนกันนะเมนูนี้ครับ นี่ครับ ต้องหลบนะฮะ อยู่ตรงนี้เขาเรียกซอยอะไรครับตรงนี้ครับพี่
เยาวราชซอยสิบเอ็ดครับ
อะไรนะฮะ
ซอยเยาวราชซอยสิบเอ็ดครับ
เยาวราชซอยสิบเอ็ดนะครับนี่
ซอยตลาดเก่าครับ
ครับซอยตลาดเก่านะครับ ใครที่มาอุดหนุนครับมาได้เลยครับ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับวันนี้
ปลาหมึกนึ่งมะนาวค่ะ
โอ้นี่ปลาหมึกนึ่งมะนาวนะครับ
ใส่ผักนะ
นี่ครับวัตถุดิบหลังร้านนะครับ อันนี้จะเสิร์ฟมาร้อนเลยนะ นี่นะครับเป็น ปลากระพงนะครับปูนะครับ ปลาหมึกนะครับ นี่อันนี้เป็นกุ้งนะฮะ กุ้งกล้ามกราม มีหอยลายนะครับหอยลายหอยแครง หอยหวานหอยแมงภู่นะครับ มีก้ามปูมีหอยหอยนางรมนะครับอันนี้ครับ กุ้งก็มีครับ นี่เป็นราคาต่างต่างชาตินะฮะเป็น ภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยก็มี นี่ครับเป็นเมนูนะ ตัวเล็กครับเมนู อืม ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ได้ที่แล้วนะ ก็จะโรย เป็นพริกไทยใช่ไหม
กระโน่ครับ
อ๋อ
นี่เป็นกุ้งแม่น้ำย่างเนยกระเทียมครับ
ครับ อันนี้น่าจะถึงโลไหมครับอันนี้
อันนี้โลนึงครับ
โลนึงนะครับ
สิบตัวโล
ครับ แปดร้อยเนาะ อันนี้แปดร้อยนะครับจานนี้ครับ โอ้โหน่ารับประทานมาก เนื้อแบบเด้งๆเลยนะฮะ ดูจากข้างนอกนะครับอืมนี่ครับน่ารับประทานมาก แปดร้อยบาทนะครับนี่
ห้าสอง
ก็อาหารก็ทำจานต่อจานนะครับ อันนี้น่าจะเป็นข้าวผัดนะครับ
ระวังนั่งได้นะครับทุกคนครับข้างในว่างนะครับ กี่คนครับพี่ ห้าคนให้หน่อยโต๊ะบนสามหน่อย เข้าข้างในเลยครับ เขาว่างอยู่นะครับนั่งก่อนได้ครับ
ลูกค้านี่เต็มร้านเลยนะฮะ อากาศทางร้านนะครับ
ครับ คนนั่งได้นะครับ
ใส่น้ำซุปนะครับ
น้ำมาได้ลงมาใส่หม้อน้ำแกงให้อยู่
นี่เป็นผัดหอยลายนะครับไฟลุกเหมือนกันนะครับผัดหอยลายนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ